ก็วันนี้เนาะมาทำบุญกันนะครับพี่ทุกคนทำบุญก็วันนี้ ไปทำบุญนะครับกราบพระ ไหว้บูชาแล้วก็มาให้อาหารปลากันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมก็ มีโชคกันนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันนะครับผมวันนี้ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะตัวต่อไปครับพี่ สองตัวบนล่าง
อืม
หนึ่งแปด
ตรงกับซื้อลอตเตอรี่เลย
หนึ่งแปด
เนาะ
ครับผมหนึ่งแปดนี่อ่ะสองตัวล่างได้แล้วนะครับหนึ่งแปด อ่ะทีนี้เอา สามตัวบน สี่ ห้า สี่ห้าแปด สองตัวหนึ่งแปดสามตัวสี่ห้าแปด สาธุ
อู้ อืม อืมปลาตะเพียน
นี่มีแต่โตโตๆเลยครับพี่ อู้ปลาดุกใหญ่มาก อู้ อู้ อู้
กล้ากินบ่
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
บ่จับเด้มันเหม็นมือ
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย
ใส่เซาถ่าย
ใส่ใส่ไปใส่อยู่เลย
ถ่ายอยู่เอา
อ๋อ
อือ
ถ่ายปลาถ่ายปลาถ่ายปลาโอ้ย
อู้คนปลาดุกดอนกันเนาะ
รับโชคแล้วครับเออปลาดุกเผือกปลาดุกเผือกก็มีครับปลาตะเพียนก็มี
อู้ปลาดุกมันมีแต่ตัวใหญ่ โอ้ มึงตัวใหญ่โอ้
ถ่ายปลาถ่ายปลาถ่ายปลา
ยปลาแล่นเข้าปากปลา
กินหมูจะ กินหมูเจ้าของ
ตัวใหญ่หลายจนได้เขาแล่นเข้าปากได้
ได้ถ่ายเอาบ่ การทำบุญนะครับ ต้องทำตามพลังศรัทธา
รุกขชาติยามตายวายสังขาร ต้องน้ำค้างรวยรื่นกลับชื่นบาน แตกกิ่งก้านดอกใบวิไลตา เหมือนหญิงชายแรกรุ่นคู่อุ่นจิต มีชีวิตคลายทุกข์เป็นสุขา จักเจริญสมบัติพัฒนา ญาติวงศาก็ยินดี ถึงแม้นถามความดีที่มีอยู่ คงต่อสู้ได้แน่ไม่แพ้หนี ในส่วนลาภบอกตรงว่าคงมี ถามโรคีเจ็บไข้ได้ทุกเหล่า จะมีผู้เมตตาอนุเคราะห์ บุญเฉพาะได้พบประสบเขา แม้นขอได้ใบนี้ดีไม่เบา ตามสำเนาชี้แจงแสนงเอย
สาธุ ไป
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
แสนเงินล้านยายค่ะ มือใส่งวดสิมาให้ลูกให้หลานได้โชคนำใหญ่แหน่เด้อ